え ขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง BN Kitty Star. s t o r y ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านโชคดีกับแนวทางวันนี้นะคะ